ตอนนี้เราอยู่กันที่ งาน มายแคมป์ มิวสิค เฟสติวัล ครั้งที่ 1 กินน้ำกินผัก X 2ปี อินไทย นะครับ
มหกรรมดนตรีอีสานใต้ ดินแดนอารยธรรม 5 ชาติพันธุ์นะครับ
ในเดือนตุลานะครับวันที่ 21 22 23 นะครับมาพบกันที่อรัญญประเทศนะครับ
วันฝนตก ก็ต้องลงไปทำงานเลยที่ทุกคนตั้งใจมากนะครับ ทุกคนทุ่มเทมาก
วันงานนะครับพบกับพวกเราเมทีเมทีเมทีได้เลยนะครับผมแล้วก็ยังมีพี่ๆอีกหลายวงเลยยังไงฝากพวกเราแล้วก็พี่ๆเหล่านั้นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เจอกัน
สวัสดีครับผมชื่อนายสราวุธอาสาคง ก็เป็นหนึ่งในทีมงาน มหกรรมดนตรีอีสานใต้ ดินแดนอารยธรรม 5 ชาติพันธุ์นะครับ มหกรรมดนตรีอีสานใต้นี้ที่เราใช้ชื่อว่ามหกรรมดนตรีอีสานใต้ก็เพราะว่า ในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วนี้ มี พื้นที่ที่เป็นรอยต่อไปสู่ จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ ครับ ส่วนที่มาของอารยธรรม 5 ชาติพันธุ์นี้ ก็คือในจังหวัดสระแก้วของเราเป็นพื้นที่ที่ มีการอพยพมา ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษก็จะมีทั้งเวียดนามเขมร จีนลาวไทยครับมาอาศัยอยู่ที่จังหวัดนี้ครับจุดประสงค์ของงานก็จะให้ มีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้บ้านของเราจังหวัดสระแก้วของเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องพัก ในส่วนของการค้า แล้วก็ในส่วนของรายได้เข้าชุมชนครับ ในเรื่องของโครงการพัฒนาสินค้าชุมชนเราก็จะมี บูธนะครับให้ชุมชนแต่ละชุมชนนำสินค้าของแต่ละชุมชนมาออกบูธ ที่กิจกรรมงานของเรานะครับ ก็ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ครับผมวสันต์นะครับ หรือว่า วสันต์17นะครับ คอนเซปต์งานเพราะว่าสระแก้วอรัญประเทศ ดินแดนแห่งการอพยพของนักเดินทางครับ ชาติพันธุ์จากต่างๆ อพยพเข้ามาในสมัยก่อนครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันในพื้นที่นี้ก่อเกิดเป็น 5 อารยธรรมที่อยู่ด้วยกันได้ในจังหวัดนี้ ในวันงานก็อยากจะให้เป็น แต่ละอารยธรรมทั่วประเทศนะครับ เชิญพี่น้องนะครับ สหายทางเหนือใต้อีสาน หรือภาคกลางหรือทุกอย่างนะครับ ทุกชนชั้นทุก ทุกอย่างที่มีนะครับ ก็มาจอยกันในงานมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับ เทศกาลดนตรีอีสานใต้ดินแดน 5 ชาติพันธุ์ มายแคมป์ present กินน้ำกินผัก X 2ปีอินไทยนะครับ ก็เดินทางง่ายนะครับ จากกรุงเทพมานี่เราสามารถใช้เงินได้เพียง 100 บาทครับมาถึงงาน คิดว่าน่าจะราบรื่นไปได้ดีนะครับ ความตั้งใจพวกเราอยากให้เห็นความตั้งใจพวกเรานะครับ ข้างหลังก็จะทีมงานเราทำงานกันตลอดนะเรามีเวลาแค่ เราเหลือแค่ 2 เดือนนะครับ ตอนนี้เป็น 2 เดือนที่ ไม่สามารถทำงานได้เต็ม 2 เดือน เพราะว่าอาจจะมีฟ้าฝนอะไรมาครับ ก็พวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ให้ทุกคนได้ประทับใจในการเดินทางมาที่ สระแก้วนะครับ ก็สถานที่จัดงานนะครับ จะเป็นสถานที่ส่วนตัวนะครับ บนพื้นที่ 10 ไร่นะครับ จะอยู่ค่อนข้างที่จะห่างชุมชนนะครับ ก็สบายใจเรื่องเสียงเรื่องการที่จะรบกวนชุมชนได้นะครับ ถ้าพูดถึงภูมิทัศน์ของสถานที่จัดงานนะครับ ลักษณะก็จะเป็น บรรยากาศ กลางทุ่งนานะครับ เป็นที่โล่งกว้างนะครับ มองทางภาพมุมสูงเนี่ยจะเป็นทุ่งนาล้อมรอบนะครับ แล้วก็มีลักษณะของคูน้ำนะครับพื้นที่จะเป็นลักษณะเหมือนเกาะนะครับ มันห่างไกลจากชุมชนจะไม่มีเสียงรถเสียงอะไรจะเงียบมากนะวันงาน จะเหมาะกับการมาพักผ่อน คือจะเป็นสถานที่ที่มองไปรอบตัวเนี่ยเราจะเห็นแต่สีเขียวนะครับ ทั้งข้าว ธรรมชาติต้นไม้แล้วก็ภูเขานะครับ จึงคิดว่าที่นี่น่าจะเหมาะกับการมาตั้งแคมป์พักผ่อนนะน่าจะมาประยุกต์กับงานดนตรีแล้วก็การพักผ่อนได้นะอย่างเหมาะสม ทุกคนตั้งใจมากอยากให้งานนี้ออกมาดี อยากให้ทุกคนประทับใจในการเดินทางมาที่งานนะครับ ก็ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในทีมงาน ก็อยากจะมาบอกว่าผมตั้งใจมากครับ อยากจะให้ทุกท่านได้มา สัมผัส ครับผม
มีวันหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาเจอสิ่งที่ไม่คุ้นเลย นั่นก็คือเธอที่ก้าวเข้ามาทำให้ชีวิตฉันมาแค่เพียงรอยยิ้มก็ทำให้ฉันน่ะสุขใจจนล้นเอ่อ
สวัสดีครับ พวกเราวงอินไทยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวชมงาน
มีเพียงเธอ
มายแคมป์ มิวสิค เฟสติวัล ครั้งที่ 1
ยูเรนัสนะครับ ในเดือนตุลานะครับ วันที่ 21 22 23 นะครับ มาพบกันที่
และมีเพียง
อรัญญประเทศนะครับ
ก็ยังไงฝาก งาน มายแคมป์ นะครับผม X 2ปี อินไทย นะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย ยังไงเดี๋ยวมาพบกับพวกเราในงานได้เลยนะครับ
ซื้อบัตรได้ที่ theconcert.com นะครับผมหรือว่าติดตามรายละเอียด ของงานนี้ได้ที่เพจ มายแคมป์ และก็เพจ อินไทย นะครับเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตตลอดนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ